อาจจะปลานิล ปลานิลเหรอ อ๋อปลานิลใหญ่อยู่
โอ้ <laughs> นึกจะปลาตัวใหญ่
ใช่ป่ะปลานิล สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมเอฟิชชิ่ง จะพาทุกคนมาซ้ำหมายเดิมครับก็คือบ่อดินดอนลวกนั่นเองครับทุกคนช่วงนี้ เขาว่าสัตว์ใหญ่เข้าหน้าดูเลยยี่สกกินค่อนข้าง จะจัดนะครับช่วงที่หยุดสงกรานต์ไป แล้วก็เดี๋ยวลองมาดูว่าหลังสงกรานต์แล้วปลาจะกินหรือเปล่าแล้วก็ก่อนสงกรานต์ผมก็มาซ้ำไปรอบหนึ่งก็ได้ปลาจีนกับยี่สกไปอย่างละตัวแล้วก็ปลานิลไซโบโบโบเลย ถ้าเกิดคนติดตามเพจก็จะรู้ครับผมโอ้แต่ไม่ได้ทำคลิปไว้วันนั้นก็คือมานั่ง ตกปลาก่อนกลับบ้านเฉยๆ ก็ได้ตัวไป โอเค ทุกคนวันนี้ผมพาเหยื่อลุงพันธุ์มาลุยเหมือนเดิมครับใครสนใจเหยื่อลุงพันธุ์ก็ สั่งผ่านเพจ เอ ฟิชชิ่ง หรือ shoppee พิมพ์ได้เลยครับว่าเหยื่อลุงพันธุ์หรือไม่ก็ร้าน เอ ฟิชชิ่ง แล้วก็ TikTok เอ ฟิชชิ่ง หรือว่าพิมพ์ไปเลยครับเหยื่อลุงพันธุ์มีหลายช่องทางให้ทุกคนได้สั่งซื้อนะครับช่องทางไหน ถูกกว่าก็เลือกสั่งซื้อได้เลยครับทุกคนโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปลุยกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เราจะได้จุดตรงไหนเพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์แล้วก็ปลากินค่อนข้างดีแล้วตอนนี้ก็เกือบ9 โมงแล้วสายประจำครับผมไม่เคยออกหมายเช้าอยู่แล้ว ว้าวไปลุ้นกันเลยดีกว่าว่า วันนี้จะมีจุดลงหรือเปล่า โอเคครับทุกคน ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วไม่น่าเชื่อว่าวันนี้ไม่มีคนทุกคน แต่เมื่อก่อนสงกรานต์ผมตก ฝั่งเกาะฝั่งนู้น ก็ได้ยี่สกกับปลาจีนไป แล้วก็นี่คลิปที่แล้ว ปลาจีนไซส์เกือบ8 โลตรงนี้ แล้วก็ยี่สกไซส์2ก็คือจุดนี้ ทีนี้ตอนแรกผมจะลงตรงนู้น แล้วไม่ว่างก็เลยอ่ะ ได้ที่เดิมก็ที่เดิมครับทุกคน ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าวันนี้ ปลาจะกินหรือเปล่ารู้สึกว่าน้ำขึ้นเยอะมากครับ ตอนแรกน้ำจะไม่ท่วมสาหร่ายนะวันที่ผมได้ปลา แล้วไม่แน่ใจว่าน้ำขึ้นขนาดเนี้ยปลามันยังกินอยู่หรือเปล่า ไปลุ้นกันทุกคนไป ใช่ไหม น่าจะปลานิลนะฮะตัวนี้ พันสายเราก็มีอาการครับ ดูครับว่าตัวนี้ไซส์ไหน โอเคปลานิล ไซส์ปลาเค็ม มาแล้วทุกคนตัวแรก ปลานิลไซส์ปลาเค็ม ยังอยู่ไหมตัวนี้ อยู่ครับ แต่น่าจะเป็นปลาเล็ก ไป มาเก็บก่อนนะครับทุกคน แต้มแรก ปลานิลไซส์ปลาเค็มเลย จิ๋วมาเลยทีเดียว โอ้ มีไซส์ครับทุกคน สู้น่าจะปลานิลครับ ปลานิลครับไซส์สวยมาแล้ว อุ้ยหลุดอุ้ยหลุด หลุด หลุดเฉยอุ้ยหลุด โอ้โห ตัวนี้ไม่ใช่ปลานิลแล้วทุกคน ดินเบาๆครับ มีแววเป็นปลาจีนอีกทุกคน ไม่ค่อยสู้เท่าไหร่แต่แบบ มา เนิบเนิบ ถ้าเป็นยี่สกน่าจะวิ่ง ตัวนี้น่าจะปลาจีน มาเรื่อยๆครับเนิบเนิบ เบ็ด 0.5 ครับต้น มาเรื่อยๆ อาการสู้น่าจะเป็นปลาจีน โอ้วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้ว หวานหน่อยครับ ใสน่าจะใหญ่พอสมควร ยังไม่เห็นตัวเลยครับทุกคน สู้สู้ น่าจะปลาจีนนะฮะ เห็นตัวแล้วโอ้ ดูแล้วปลาจีนแน่นอน เขาสาลาย ยี่สกแว้นเหรอ เห็นตัวแวบๆเหมือน น่าจะยี่สกมั้งฮะ สกหรือปลาจีน แต่ลักษณะเหมือนปลาจีน ไปแล้ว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  น่าจะใช่
ไปตกไปตก
ยี่สกใช่ปะ
ไปตก
เหมือนเป็นยี่สกเล็ก หรือสวาย ยังไม่เห็นตัว
ไปตกไปตก
สู้ไม่เหมือนยี่สก
แปดเลยใช่ไหม
ไม่แปดอะ อารมณ์ปลาจีน เนี่ยอารมณ์ปลาจีนหรือไม่ก็สวาย
ที่มองไปมองไป
ไม่ยอมง่ายๆครับทุกคนตัวนี้ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็ไม่
ไปโต๊ะ
ยี่สก ยี่สกสู้เนิบเนิบเลยตัวนี้
เอ้ยสู้เอ้ย
ยังไม่ยอมง่ายๆ
ไม่ยอม
ยี่สกตัวนี้กินเบาครับทุกคน อาจจะหมดแรงยาก มันไม่วิ่งอ่ะ สู้เนิบเนิบ
มันสู้อะ
ตัวนี้มันไม่วิ่งแรงอ่ะ มันสู้มันเนิบเนิบอย่างเงี้ยหมดแรงยาก ตัวไม่ใหญ่ แต่ แรงดีไงอ่ะมันไม่วิ่งยาวครับทุกคน ไปต่ออีกแล้วครับทุกคน ไม่ยอมเข้าสวิง น่าจะเฮือกสุดท้ายแล้ว
ใกล้ๆกัน
ไปต่อไปต่อ เรียบร้อย ไม่รอดครับตัวนี้น่าจะมี 3 โล
โอ้2 โลกว่า
เห็นในน้ำเหมือนตัวไม่ใหญ่อะ ตัวนี้น่าจะมี ตก3 โล มาทุกคน มาแล้วครับยี่สกที่เราตามหา ใส่ประมาณ3 โล 2เท่ากับ ที่ผมตกก่อนสงกรานต์ไปฮะ
เอาเบียร์ให้ก่อนไป เอาไปเลย
อันนี้น่าจะยี่สกนะ
ไหน
อยู่ หรือปลานิล
ปลานิล
น่าจะปลานิลครับนะ
ยังไงบ้างครับ
ไอโย
โอ้ สายใหญ่นี่ว่าปลานิล
มาครับปลานิลทุกคน เริ่มเข้าแล้วทุกคน เหยื่อลุงพันครับปลานิล
เอาอย่างเงี้ย
ไอ้ปลานิล
ขาด
ไม่ขาด ไม่ใช่ปลานิลละ
ตัวใหญ่ เอาตัวใหญ่ไม่มี ปลายี่สก
น่าจะยี่สก
เป็นเล็กแล้วมั้งเนี่ย มันกินไวนะ
จังหวะมันเข้าอะฮะ
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
ปลานิลเหรอ
ปลานิ
ปลานิลใหญ่อะ
ลใหญ่มั้ง โอ้ <laughs> น่าจะปลาตัวใหญ่
ใช่ปะปลานิล เบลเลอร์เลยนะ โอ้ยตัวนี้น่าจะมีแตะโล เนี่ยแหละปลานิลเสียวตรง สาหร่ายเนี่ยนะ
โอ้ตาลายอ่ะ โอ้ นี่ตัวใหญ่มั้ง
ใหญ่ฮะ เรียบร้อย
นี่ตกแบบนี้เนี่ย
ปลานิลกำลังเข้า มาทุกคนตัวนี้ มีแตะโลฮะ ปลานิล กับเหยื่อลุงพันธุ์ ถ้าเกิดจะใส่ขนมปังใส่ลำดีกว่านะ
ใส่ลำ
ใช่
เอา โอ้โห ตาย
อยู่
โอ้โหยังไม่ได้ทีเลย
ตัวนี้ก็น่าจะปลานิล
ปลานิลแล้วปลานิลเข้า
ขวาได้ไหม โอเคจะได้ไม่พัน
ตัวไม่ใหญ่นะ
มาอีกหนึ่งครับทุกคน คอตึงๆ
เอาตัวใหญ่ไป
เยอะปลานิลนะผมเสียวหลุดมากกว่ายี่สกนะ พอยี่สกมัน หมุนมาเลย ยี่สกมันเกาะแล้วเกาะเลยไงหลุดยาก ดึงคันไหลเลยนะตัวเท่านี้
โอ้โห
เกาะคางเลย ใส่ มาช่วงนี้เป็นช่วงปลานิลครับทุกคนอยู่ลุงพันมาอีกหนึ่ง น่าจะปลานิลตัวนี้ ปลานิล ใสสวยอยู่ มาอีกหนึ่ง มาอีกหนึ่งครับทุกคนเหยื่อลุงพันธุ์ ปลานิลใสสวยเลย
น่าจะปลานิลครับตัวนี้ หวานไว้ก่อน ยังไม่เห็นไซส์ ไซส์เกี่ยวตัวก็ไซส์พอได้ โอ้โห เกาะตัวมาครับเมื่อกี้นี้ แต่ก็ไซส์เก็บฮะ เห็นปะ เกาะตัวมาเงี้ยงหนึ่ง มา สายนี้มาบ่อยๆก็แจ๋วฮะ มาอีกหนึ่งกับเหยื่อลุงพันธุ์ น่าจะปลานิลครับตัวนี้ ใส่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ใส่เก็บใส่เก็บ มาอีกหนึ่ง ไม่เหงานะฮะเหยื่อลุงพันธุ์ มาอีกหนึ่งครับเหยื่อลุงพันธุ์ ปลานิล ไม่ไหวครับโอเคครับทุกคน ไม่ไหวครับช่วงบ่ายร้อนจัด ประมาณบ่ายสองผมเก็บแล้วไม่ไหว มันร้อนมากแล้วลมไม่เดินปลาก็ไม่ค่อยกิน โอเคต้องขึ้นมาส่งงานในร่มครับไม่ไหวครับ มาดูผลงานวันนี้กันครับว่า เหยื่อลุงพันธุ์จะเอาตัวรอดได้ไหม โอเคพอได้อยู่ฮะ ยี่สก ไซส์3หน่อยๆ ปลานิลน่าจะมีโลแล้วก็ ไซส์โบโบ ส่วนใหญ่จะเป็นปลานิลเล็ก ปล่อยไปเยอะเลยฮะทุกคน โอเคไม่ไหวละ บ่อร้อนลวกวันนี้ลาไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบาย